สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็น EP Home Tour บ้านสไตล์อเมริกันนะคะ นอกจากจะพาเพื่อนๆไปดูว่าบรรยากาศภายในบ้านเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์ด้วยว่าข้าวของเครื่องใช้ ส่วนใหญ่ที่อยู่ในบ้านสไตล์อเมริกันเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็เรียกว่าอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปดูทุกซอกทุกมุมนะคะ โอเค ไปกันเลย ตัวนี้เรียกว่า doorbell นะคะ พอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ American home have American dog Subdivision ภาษาอังกฤษก็คือเป็นเหมือนหมู่บ้านนะคะ ในเมืองไทยนั่นเอง บางหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมีออฟฟิศหรือว่าหน่วยงานที่ดูแลหมู่บ้านโดยรอบนะคะ เพราะฉะนั้นทุกบ้านเนี่ยจะต้องเสียเขาเรียกว่าค่าส่วนกลางนะคะ บ้านของฝรั่งนะคะ ก็จะมี living room คือเดินเข้ามาส่วนใหญ่แล้วคือจะเจอ living room เลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ couch โซฟานะคะ แต่ว่าฝรั่งส่วนใหญ่เรียกว่า couch couch ที่แปลง่ายๆก็คือที่นอนของหมา <laughs> coffee table coffee table entertainment center entertainment center รัฐที่มีหิมะตกนะคะ บ้านส่วนใหญ่ก็จะมีเขาเรียกว่าเตาผิงเนาะ fireplace fireplace แต่ว่าช่วงนี้คือหน้าร้อนแล้วนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะ bookshelf แต่ว่าบ้านเรานี่คือสะสมหนังนะคะ ก็จะเรียกตรงนี้ว่าเป็น movie shelves แทนนะคะ ticking clock นะคะ อันนี้เราได้มาจากตลาด vintage ก็ถ้าหากว่าจะให้มันทำงานเนี่ยต้องไขลานนะคะ ตัวนี้ทุกวัน <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะคะ coat หรือว่า jacket hanger ที่แขวนเสื้อโค้ทหรือว่าที่แขวนแจ็คเก็ตนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่เวลาคนมาเที่ยวบ้านเราเนี่ย อย่างช่วงหน้าหนาวใช่ไหมคะ ก่อนที่เขาจะเข้าบ้านมาเนี่ย ก็จะแบบว่าใส่เสื้อแจ็คเก็ตหนาๆมา พอเข้ามาข้างในบ้านเนี่ยคือส่วนใหญ่เราจะเปิดฮีเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีที่แขวนเสื้อแจ็คเก็ตไว้ให้นะคะ เรียกว่า coat hanger บ้านเรานี่คือถอดรองเท้านะ ก็คือเป็น shoeless house no wearing shoe in the house นะคะ ใครที่เข้าบ้านมาเนี่ย ห้ามใส่รองเท้านะ บ้านหลังนี้ประมาณ 1,000 square feet นะคะ ก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าเราก็อยู่กัน 2 คนกับสามีนะคะ แล้วก็หมาอีก 2 ตัว มี 3 ห้องนอนนะคะ 2 ห้องน้ำ three bedroom and two bath house เป็นห้องครัว ตรงนี้ก็จะเรียกว่า dining area Dining area นะคะ มี dining table แล้วก็เรามีเก้าอี้แค่ 2 ตัวนะคะ Light cooking area เรียกรวมๆว่า kitchen นั่นเองนะคะ มาดูว่าในห้องครัวของฝรั่งเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยที่เครื่องล้างจานนะคะ เรียกว่า dishwasher dishwasher espresso machine coffee station. So everything that has to do with coffee is in this area right here. Sink ซิงค์ล้างจานนะคะ ก็จะมีทั้ง hot water แล้วก็ cold water. Garbage disposal ก็คือเครื่องปั่นขยะนะคะ อย่างเวลาเรามีเศษอาหารเนี่ย ตกลงไปอยู่ในท่อนะคะ นี่พอเราเปิดตรงนี้ เศษอาหารหรือว่าอะไรที่เราทิ้งลงท่อไปนะคะ มันก็จะปั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ก็คือทำให้ท่อไม่ตัน Garbage disposal โอเค ประมาณนี้ Rice maker ก็คือหม้อหุงข้าวนะคะ Blender blender ก็คือเครื่องปั่นนะคะ เป็นพวกปั่นผลไม้ ปั่นกระเทียมอันเนี้ยได้หมด Ice cream machine นะคะ Ice cream maker ก็ได้ ก็คือเป็นเครื่องทำไอติมของสามีนะคะ Air fryer ก็คือเครื่องทอดแบบไร้น้ำมันเนาะ Stove slash oven เตาทำกับข้าวแล้วก็เป็นเตาอบไปในตัวนะคะ Microwave Knife พวก scissor ก็คือกรรไกรนะคะ Cutting board Butter tray สำหรับใส่เนย Whatever you use for cooking นะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้นะ มีที่ลวกก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะเป็นkitchen tool แล้วกันเนาะ The refrigerator refrigerator or the fridge ช่องแช่เย็นปกตินะคะ ที่เห็นตู้โล่งๆแบบนี้เพราะว่าเรากำลังจะเปลี่ยนตู้เย็นใหม่นะคะ ก็ของก็เลยไม่ค่อยมีเนาะ ตรงนี้เรียกว่าเป็น freezer freezer ก็คือเป็นช่องแช่แข็ง ice machines and then water machine. Cabinet cabinet ก็คือเป็นตู้ที่เป็นชั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานห้องครัวนะคะ เราเรียกว่าเป็น cabinet ได้หมด Next pantry นะคะ เดี๋ยวเปิดไฟ pantry ก็คือเป็นห้องเก็บอาหาร ก็คือจะเป็นห้องแยกไว้เลยนะคะ อันนี้เราจะมีเป็น Asian section นี่มีมาม่าด้วย อันนี้เป็น dog food in here นี่ก็ rice นะคะ อันนี้เป็นข้าวสาร โอเค ตรงนี้เป็น doggy door หมาก็จะสามารถออกไปฉี่หรือว่าไปทำธุระส่วนตัวได้นะ โอเค เดี๋ยวให้โบทำให้ดู ไป go outside. Good boy. Go outside. Good girl. Come back in. เป็น doggy door นะคะ พอเราเดินมาตรงนี้ ตรงนี้เรียกว่า hallway. Hallway ก็คือเป็นพื้นที่ที่ใช้เดินนะคะ เนี่ยบริเวณบ้าน ขวามือเป็น laundry room. Laundry room ก็คือห้องซักล้างนะคะ เครื่องซักผ้าเรียกว่า washer machine เครื่องอบแห้งนะคะ นี่จะเรียกว่า dryer machine. The washer and the dryer. ขออภัยในความไม่เป็นระเบียบนะคะ นี่เรียกว่าเป็น closet นะคะ นี่เปิดมาก็คือ เป็นห้องเก็บของและอีกห้องหนึ่ง vacuum ก็คือเครื่องดูดฝุ่นนะคะ Guest bathroom ห้องน้ำสำหรับแขกนะคะ ถ้าหากว่าอย่างฝรั่งเนี่ย ถ้าใครมานอนบ้านเนี่ย เขาจะมีห้องน้ำแขกแยกให้ต่างหากนะคะ ก็คือส่วนใหญ่จะไม่มีนะ ไม่ค่อยมีนะคะ ที่เป็นห้องน้ำห้องเดียวในบ้านนะ Guest bedroom นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรา set up เป็นออฟฟิศนะคะ ซึ่งยังไม่เสร็จนะ นี่เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ นี่ guest bedroom เหมือนเป็นห้องเก็บของนะคะ เพราะว่าเตียงที่เราซื้อมาตัวนี้มันไม่ดีนะคะ พี่ชายของลุกนะคะ มานอนที่บ้านแล้วก็เตียงมันล่มนะ แต่ให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะคะ ว่าส่วนใหญ่แล้ว layout มันจะเป็นประมาณแค่นี้ Master bedroom ส่วนใหญ่ก็คือจะมีเป็น walk-in closet นะคะ walk-in ก็คือเดินเข้ามาได้ แต่นี่คือไม่ใหญ่นะ เพราะว่าเปรียบเทียบกับขนาดของตัวบ้านแล้วนะคะ ห้องน้ำในตัวนะคะ ก็เรียกว่าเป็น master bathroom แล้วที่อเมริกานะคะคือบ้านทุกบ้านเนี่ยจะมีระบบแอร์แล้วก็ระบบฮีเตอร์นะคะ ฮีเตอร์นี่ก็คือให้ความอบอุ่นในช่วงหน้าหนาว ส่วนแอร์ก็คือทำความเย็นในช่วงหน้าร้อนนะคะ แต่ว่าเราจะไม่มีเป็นแอร์เป็นกล่องเหมือนที่เมืองไทยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบที่ทำความเย็นแล้วก็ทำความร้อนเนี่ยทั้งหลังเลย ตรงนี้นะคะ ในห้องน้ำนะคะก็จะมีช่องแอร์หรือว่าช่องฮีเตอร์นะคะโผล่เข้ามา laundry นะคะก็จะมีเหมือนกัน ก็คือทุกห้องมีหมด เขาเรียกว่าเป็น central air หรือว่าเป็น central heater บ้านหลังนี้มี backyard ด้วยนะคะ backyard ก็คือสวนหลังบ้านนะ รั้วรอบขอบชิดนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็น fences backyard fences backyard ถ้าหากว่าเป็นบ้านใหม่นะคะ ที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จเนี่ย แล้วถ้าเราไปซื้อนะคะ ส่วนใหญ่คือเราต้องออกค่าทำรั้วเองนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่มีเพื่อนบ้านนะ ก็จะต้องทำรั้วเนี่ยคือให้รอบบ้านของตัวเองนะคะ ยิ่งถ้าหากว่าคนที่เลี้ยงหมาหรือว่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ย บางทีคือมันจำเป็นที่ต้องมีนะคะ เพราะว่าเราจะสามารถปล่อยหมาหรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยออกไปวิ่งเล่นได้ ถ้าหากว่าเป็นบ้านเก่า ส่วนใหญ่คือจะมากับรั้วอยู่แล้ว มีอะไรอีกในบ้านหลังนี้ โอ้แล้วก็มี garage นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู อันนี้คือเป็น garage นะคะ garage ก็คือเป็นโรงจอดรถ บางคนเนี่ยก็คือชอบเก็บของนะคะ ไว้ในโรงรถนะ เพราะฉะนั้นช่วงซัมเมอร์นะคะ คือช่วงนี้นะ เวลาเขาขนของออกมาขายหรือว่าของเก่าที่เขาเก็บไว้แล้วไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ฝรั่งเขาจะเรียกว่า garage sales garage sale หรือว่า yard sale นะคะ ก็ถ้าหากว่ามีโอกาสเดี๋ยวคราวหน้าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว garage sale แล้วกันเนาะ ไปดูว่าของที่เขาขายตามบ้านเนี่ยคือมันน่าซื้อไหม ความฝันของคนหลายคนก็คืออยากมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ เราก็คือเป็นคนหนึ่งที่อยากซื้อบ้านนะ ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ราคาบ้านที่อเมริกาเนี่ยคือโหดมาก โดยเฉพาะรัฐที่เราอยู่เนี่ย เมื่อก่อนคือมันเป็นรัฐเล็กนะคะ แต่ว่าจะมีคนจากรัฐใหญ่ๆเนี่ยย้ายมาเยอะ เพราะว่าสู้ค่าครองชีพในเมืองใหญ่ๆเนี่ยไม่ไหว มันก็เลยทำให้คนที่ย้ายเข้ามาเนี่ยคือมันมีdemand ในการต้องการที่อยู่อาศัยนะคะ คือมันมีเยอะกว่าบ้านหรือว่าอพาร์ตเมนต์หรือว่าห้องเช่าที่มันเคยมีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคาตัวบ้านเองหรือว่าราคาค่าเช่าเนี่ยคือมันขึ้นมาเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังรอโอกาสที่เหมาะสมนะคะในการซื้อเนาะ เพราะฉะนั้นคนที่เช่าอยู่คำศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ renter renter ก็คือเป็นคนเช่านะคะ ถ้าหากว่าเราเป็นเจ้าของบ้าน เราก็จะเรียกตัวเองว่า owner owner สำหรับคนที่เอาบ้านให้เราเช่านะคะ เราจะเรียกเขาว่า landlord landlord ก็คือเป็น lord of the land นะคะ คือเราต้องจ่ายค่าเช่าให้เขานะ ก็ประมาณนี้นะ หน้าตาของบ้านในอเมริกานะคะ ส่วนใหญ่เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีการแบ่งสรรปันส่วน บ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของอเมริกันนะ ก็คือชอบเป็นความเป็นส่วนตัวเป็น private นะคะ ก็คือทุกอย่างก็คือจะจัดสรรให้มีที่ของตัวเองนะคะ เป็นบรรยากาศง่ายๆนะคะ บ้านหลังเล็กๆเนาะที่เราอาศัยอยู่นะคะ ยังไงวันหลังกลับมาพบกันใหม่นะคะ มาดูว่าคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรเนาะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บาย.